นี่ครับมาครับ อาดบเจ๊ก Channel ครับ พบกับ อาดบเจ๊ก Fishing Channel ครับ จะได้ปลาหรือได้ ปลาทูครับไปไปฝากเมียครับ
ยับ
เมียที่บ้านรออยู่ครับรอกินปลาทูจาก อาดบเจ๊ก Channel ครับ เดี๋ยวดูถ้าถ้าอยู่นะครับ สาวรักสาวหลงเลยครับ
ยับอะไร
อารมณ์เจ๊ก Channel ครับวันนี้ พาทัวร์ที่ บ้านด่านครับ หาปลาแกวิธีการหาปลาของเขาไม่ไกลไม่ไกลครับ อยู่แถววัดครับหากินแถววัดครับ ปลาวัดครับเนี่ย นี่ครับการโยนแล้วโอ้โหโยนไปแล้วครับโอ้โหยิงประตูไปแล้วครับโอ้โหเรียบร้อยครับ โอ้ยไม่ใช่ครับไม่ใช่ฟุตบอลนะครับเลย